สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มี ตัวเก็บนะครับมานำเสนอ1คันครับ Fat Boy 100 ปีครับคาร์บูเรเตอร์ทะเบียนแท้พร้อมโอนนะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานครับ ยางใหม่ปี 23 เพิ่งเปลี่ยนมาเลยครับ เป็น เมกาสเปคนะครับ 1HD 1HD ครับ โตเกิดเมกานะครับ โตที่ไทยครับ คาร์บูเรเตอร์ S&S ครับ สวยเลยครับ ฝนมาแล้วครับ ฝนอ่อยๆครับ คลิปนี้อาจจะรีบถ่ายนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาชมนะครับ Fat Boy 100 ปีเพจอะไรอยู่ครบเลยครับ มาอยู่ที่ 29,000 เท่านั้นเองครับ 29,000 ไมล์นะครับ เลขทะเบียนหมวดเก่าเลข1ตัวเดียวนะครับ อันนี้มีราคาครับแถมให้ไปด้วยเลยครับ เพจ100 ปีอยู่ ครบแล้วครับ ชุดสีเดิมโรงงานนะครับ สังเกตจะมีคำว่า Harley Davidson เล็กๆ เต็มเลยครับ ถ้าเป็น100 ปีต้องมีนะครับ เกิดไม่มีคำว่า Harley Davidson เล็กๆเนี่ยเป็น หรือว่าทำสีมานะครับ ไฟหน้าเป็น LED เรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็ เท่านี้ละกัน ฝนมาละ ฝนตกแดดออก 609,000 บาทนะครับ 690,000 บาทครับ โทษทีครับ 690,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 600,000 ครับ พี่ๆสนใจก็มาชมมาลองได้ครับ ตัวจริงครับ ไม่ซื้อไม่ว่ามาพูดคุยกัน ถือว่าได้รู้จักกันนะครับ ยินดีมากๆครับ ถ้ามาเที่ยวหากันครับ เชียงใหม่นะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ Fat Boy 100 ปี ของมันต้องมีครับวัยรุ่นอเมริกา ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ